รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอยากทำให้กับเรา และหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอยากให้เรามี เพียงแค่คุณขอพระองค์ และฉันบอกกับคุณก่อนเลยว่าคุณไม่สมควรได้ แต่นั่นแหละคือประเด็น เราไม่สมควรได้ แต่เราได้ในสิ่งที่พระเยซูนั้นสมควรจะได้ เอาล่ะ สุดสัปดาห์นี้ ฉันอยากจะสอนคุณเรื่อง เราควรทำยังไงที่จะให้พระเจ้าพอพระทัย สำหรับคุณฉันไม่รู้นะ แต่ฉันไม่สนใจในเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะพระเจ้าได้สอนฉันมากมายในเรื่องนี้ ซึ่งฉันได้ใช้เวลาหลายปีในฐานะที่เป็นคริสเตียน ที่อยู่ในความกลัวว่าพระเจ้าจะไม่พอพระทัยในตัวฉัน และฉันก็ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรในตัวฉัน ที่พระเจ้าไม่พอพระทัย แต่มันเป็นความกลัวที่ คลุมเครือว่า ฉันไม่ได้ทำให้พระเจ้าพอพระทัย ปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากวิธีการที่ฉันถูกเลี้ยงดูมา เพราะพ่อของฉันเป็นคนที่เอาใจยากมาก และเป็นคนที่โกรธง่ายมากๆ ฉะนั้น และฉันก็มักจะมีความกลัวว่า พระเจ้าจะโกรธฉันอยู่ตลอดเวลา สิ่งแรกที่ฉันอยากจะบอกคุณในคืนนี้ก็คือพระเจ้าไม่ได้โกรธคุณเลย เห็นไหมคุณดูไม่มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นเลย ฉันคิดว่าเราหลายคน เราไม่มีความเข้าใจว่าพระเจ้ามีความรู้สึกยังไงกับเรา และพระองค์ มีความเอื้อเฟื้อและให้อภัยเราขนาดไหน พระองค์ทรงเมตตา และใจดี กับเรามาก และพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน และ การที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยมันง่ายกว่าที่คุณคิด ฉะนั้นฉันอยากจะแบ่งปันข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการทำให้พระเจ้าพอพระทัยให้กับคุณ นี่เป็นคำถามที่คุณเคยคิดไหม คุณก็ไม่มั่นใจว่าคุณทำให้พระเจ้าพอพระทัยไหม คุณอาจจะสงสัยว่าฉันทำดีพอหรือยัง หรือฉันอ่านมากพอหรือยัง ฉันอธิษฐานพอหรือยัง ใช่ไหม คือเราจะมีความคิดอย่างนี้เสมอว่าเราทำดีพอหรือยังที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย แต่ทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำเลย แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่พระองค์ทรงทำ และสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำก็คือให้เราเชื่อในสิ่งที่พระองค์ได้ทำแล้ว ไม่ใช่พยายามทำบางอย่าง เพื่อให้พระองค์รักเรา แต่ให้เราเชื่อในสิ่งที่พระองค์ได้ทำแล้ว ในพระคัมภีร์ เราสามารถหาอ่านได้ในหลายๆฉบับ ในบางฉบับบอกว่ามีพระสัญญาถึง 7,000 ข้อในนั้น บางฉบับก็บอกว่า 5,000 ข้อ แต่ฉันจะเลือกเอา 7,000 ดีกว่า คือ พระเจ้า แค่อยากให้เราเชื่อเท่านั้น คุณนึกภาพออกไหมว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหนถ้าคุณได้เชื่อในพระสัญญา ทั้ง 7,000 ข้อที่อยู่ในนี้คือเชื่อจริงๆเชื่ออย่างสุดใจ ในสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกกับคุณข้อพระคัมภีร์บางข้อที่ และถ้าคุณยอมรับมีเพียงข้อเดียวที่ว่าข้าพเจ้าสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า นั่นมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปเลย ที่คุณจะตื่นขึ้นมาทุกเช้าและไม่กลัวว่าวันนี้คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้างและเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในวันนั้นพระเจ้าจะให้กำลังกับคุณ ที่จะเผชิญหน้ากับมันและจัดการกับสิ่งนั้นเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแต่ละวันเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างและแต่พระเจ้าจะช่วยเราและพระองค์จะประทานกำลังให้กับเราที่จะทำในสิ่งที่เราต้องทำแต่พระองค์ก็ต้องการให้เราเชื่อด้วย ในฮีบรูบทที่11ข้อ6ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์หลักที่ใช้ในการประชุมในครั้งนี้พระคัมภีร์ได้บอกว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้น ต้องเชื่อว่า พระองค์ทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง เอาล่ะเราอาจจะอ่านข้อนี้มาแล้วหลายครั้ง แต่เราอาจจะพลาดอะไรหลายๆอย่างฉะนั้นเราจะมาแยกออกมาเป็นข้อๆในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งมีทั้งหมด3ประเด็น แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย พระองค์ต้องการให้เราที่จะเชื่อและเชื่อว่าพระองค์ ทรงพระชนอยู่ ว่าพระองค์ทรงเป็นและไม่ใช่ว่า พระองค์อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่พระองค์ทรงอยู่กับเราตลอดเวลาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่เราทำ เสมอ ซึ่งเราไม่สามารถซ่อนจากพระองค์ได้ ไม่มีที่ไหนที่เราไปที่เราจะออกห่างจากพระเจ้าได้เลย เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็น ไม่ใช่จะเป็น หรือเคยเป็น แต่ทรงเป็น และ พระเจ้าก็อยากจะมีส่วนในทุกๆด้านในชีวิตของเราทุกเรื่องที่คุณ อาจคิดว่าพระองค์คงไม่สนใจหรือคิดว่าพระองค์คงไม่อยากมีส่วนร่วมแต่ถ้าเราเชิญพระองค์ให้เข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านั้น เราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์แต่ที่เราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขอ ในยากอบบทที่4ข้อ2บอกเราอย่างชัดเจนว่าท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ เราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขอ และฉันกำลังจะบอกทุกคนที่นี่ว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอยากทำให้กับเรา และหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าอยากให้เรามี เพียงแค่คุณขอพระองค์ และฉันบอกกับคุณก่อนเลยว่าคุณไม่สมควรได้ แต่นั่นแหละคือประเด็น เราไม่สมควรได้ แต่เราได้ในสิ่งที่พระเยซูนั้นสมควรจะได้ เราเป็นผู้ได้รับมรดก เราเป็นผู้รับมรดกร่วมกับพระคริสต์และทุกสิ่งที่พระองค์ได้ซื้อและได้จ่ายด้วยพระโลหิตของพระองค์ เราจะได้ ถ้าเราขอ เพียงแค่เราขอด้วยความเชื่อ อาเมนไหม ฉันรู้ ฉันไม่ได้อยากเลือกใครขึ้นมาโดยเฉพาะ แต่น้องชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าด้านหน้านี้ ฉันคิดว่า พระเจ้าต้องการที่จะทำบางอย่างให้กับคุณ ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากทำให้กับคุณนั้นคืออะไร แต่ฉันรู้สึกว่ามันชัดเจนมากๆ คุณต้องเริ่มที่จะมีความกล้าเมื่อคุณขอกับพระองค์ คือมีความกล้าที่จะเชื่อมั่นในคำอธิษฐานมากกว่าที่คุณเคยมี พระคัมภีร์ได้บอกให้เราเข้าไปยังพระที่นั่งแห่งพระคุณ ด้วยความกล้า ฉันไม่ชอบที่จะใช้คำว่าก็แค่อธิษฐาน ที่มักจะออกมาประมาณนี้ พระเจ้าแค่พระองค์ แค่พระองค์ทำสิ่งนี้ แค่พระองค์ทำสิ่งนั้น คือคุณรู้ไหมก็แค่หมายความว่าอะไร มีพอที่จะเจียดให้ แต่พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่านั้น เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าแค่พระองค์ทำสิ่งนี้ ไม่เราต้องบอกว่าพระเจ้าขอทรงโปรดทำทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำได้ คุณรู้ไหมว่าฉันอธิษฐานยังไง พระเจ้าโปรดให้ทุกอย่างกับลูกที่ลูกจะสามารถรับมือได้และยังให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิต ฉันอยากให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเสมอ ฉันไม่อยากมีเงินมากมายที่มันจะดึงฉันออกจากพระเจ้า ฉันไม่อยากมีสิ่งมากมายที่ทำให้ฉันออกห่างจากพระเจ้า แต่เรารับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และพระเยซูก็จ่ายราคาที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ดีและชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่อยู่รอดไปวันๆ แต่คุณต้องขอและขอด้วยความกล้าหาญ ในฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 15 และ 16 กล่าวว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิต ที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ทรงถูกทดลองใจเหมือนเราทุกอย่างถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป ฉะนั้น เพราะพระองค์ทรงเข้าใจเรา ขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งด้วยความกล้า มาค่ะ เข้าไปหาพระองค์ด้วยความกล้า ถึงแม้ว่าพระองค์ทรงเข้าใจถึงความอ่อนแอของเรา แต่ให้เรากล้าที่จะเข้าหาพระองค์ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและพระคุณที่จะช่วยเราในยามต้องการ เวลาที่ดีที่สุดที่เราอธิษฐานคือเมื่อเราทำผิดพลาด อเมนไหม เรามักจะออกห่างจากพระเจ้า ซึ่งในตอนนั้นควรเป็นเวลาที่เราจะเข้าหาพระองค์และพูดว่าลูกรู้ว่าลูกไม่สมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์ แต่พระคำของพระองค์บอกว่า ให้ลูกที่จะอธิษฐานด้วยความกล้า และลูกก็จะทำด้วยความเชื่อ มีกี่คนที่คิดว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณเริ่มทำสิ่งนี้บ่อยๆ อเมนไหม ฉันรู้สึกว่าคืนนี้มารมันกำลังโมโหมาก จงเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และฉันก็ชอบข้อนี้ด้วย ซึ่งฉันจะสอนแต่ละข้อ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดในคืนนี้ พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ ว้าว ดีมากๆเลย พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้เยอะมาก เกี่ยวกับบำเหน็จมากมายที่เราจะได้รับ พระเยซูกำลังจะกลับมา พร้อมกับบำเหน็จสำหรับงานต่างๆที่เราได้ทำด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ เราไม่ได้ทำงานอะไรก็ตามเพื่อที่เราจะได้บางอย่าง หรืออยากให้คนเห็น หรือเป็นเป้าสายตา หรือพยายามซื้อใจพระเจ้า แต่ถ้าทุกสิ่งที่คุณทำ คุณทำเพราะว่าคุณรักพระเจ้า และคุณรักคนอื่นๆ คุณก็จะได้รับบำเหน็จที่จะตามมา ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้ามีรางวัลอะไรในใจที่พระองค์จะให้ แต่ฉันบอกคุณได้เลยว่าชีวิตของฉัน ได้ผ่านอะไรมามากมายตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันถูกทำร้าย จากคนที่ไม่ดีมากมาย แต่ฉันอยากจะบอกคุณว่า พระเจ้ารู้ดีว่าพระองค์จะต้องตอบแทนยังไง พระเจ้ารู้ว่าพระองค์จะต้องตอบแทนยังไง อาเมนไหม นิยามของความเชื่อคือ ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ คุณรู้ไหมความหวังคืออะไร หลายคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าความหวังคืออะไร ความหวังไม่ใช่เพียงแค่ ฉันไม่รู้ ฉันก็หวังว่า ฉันก็หวังนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ นั่นไม่ใช่ความหวัง ความหวังที่พระคัมภีร์บอก คือความคาดหวัง ว่าสิ่งดีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นแหละคือความหวัง ตื่นขึ้นมาในทุกเช้าและพูดว่าสิ่งดีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ และสิ่งที่ดีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นผ่านทางฉันในวันนี้ เมื่อพระคัมภีร์ได้บอกให้เรารอคอยพระเจ้า มันก็จะมีความหมายเดียวกันกับคำที่บอกว่าให้เรารอคอยด้วยความคาดหวัง ถ้าฉันจะบอกคุณว่าฉันจะไปทานอาหารเย็นกับคุณที่บ้านในวันอาทิตย์นี้ และบอกว่าฉันจะไปตอนบ่ายโมง ตอนบ่ายโมง แต่10 นาทีก่อนบ่ายโมงคุณก็จะ เพราะว่าคุณมีความคาดหวัง ตื่นเต้นและกังวล เพราะฉันกำลังจะไปหา คือถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ว่าใครสักคนกำลังจะไปหาเราที่บ้าน คุณว่าเราควรมีความรู้สึกยังไงกับพระเจ้า ที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะมาหาเรา และช่วยในสิ่งที่เราต้องการและดูแลเรา และให้กำลังกับเรา และหนุนใจเรา อาเมนไหม ถ้าคุณมาถึงจุดหนึ่งที่คุณสามารถเชื่อได้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับคุณตลอดเวลา และอยากให้พระองค์มีส่วนร่วมในทุกอย่างที่คุณทำ มันก็จะเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไปเลย และถ้าย้อนไปในปี 1976 บางคนในที่นี้อาจจะจำได้ว่า เคยมีการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในปี 70 และ 80 และทุกคนทั่วโลกได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และวันที่ฉันได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันกำลังขับรถกลับบ้าน และฉันก็มีความคาดหวังว่าพระเจ้าจะทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของฉัน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และวันนั้นฉันได้อธิษฐานและบอกว่าลูกไม่รู้ว่าพระองค์กำลังจะทำอะไร แต่ลูกรู้ว่าพระองค์กำลังทำบางอย่างในชีวิตของลูก คือมันเหมือนฉันมีของประทานของความเชื่อ พระเจ้าลูกรู้ว่าพระองค์กำลังจะทำบางอย่างในชีวิตของลูก และในทันใดนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้สวมทับฉัน ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเดิม อีกต่อไป แต่นั่นเป็นวันศุกร์ และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกกับคุณก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์อย่างนี้ ก่อนที่คุณจะติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าเยี่ยมเยียนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน และคืนนั้นฉันก็กำลังเล่นโบว์ลิ่งซึ่งเป็นคืนวันศุกร์ และฉันก็มีแข่งโบว์ลิ่ง และคืนนั้นฉันก็เล่นโบว์ลิ่งได้ไม่ดีเลย และฉันไม่คุ้นกับการที่พระเจ้าพูดกับฉัน แต่นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฉันได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือฉันเริ่มได้ยินเสียงของพระเจ้า ฉันเริ่มได้ยินพระองค์พูดคุยกับฉัน ไม่ใช่เสียงเหมือนเราพูดกันอย่างนี้นะ แต่เป็นเสียงเบาๆในตัวฉัน บางครั้งฟังเหมือนว่าเรากำลังพูดกับตัวเอง แต่พระเจ้ากำลังพูดกับเรา หรือบางครั้งการพูดของพระองค์ก็มาในแบบที่เป็นความรู้สึก คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณรู้ได้ยังไง แต่คุณรู้ว่าพระเจ้ากำลังพูดกับคุณ คุณรู้ว่าพระองค์บอกอะไรกับคุณอยู่ และมันก็ชัดเจนมาก ฉันได้ยินพระเจ้าบอกว่า ทำไมไม่ขอให้เราช่วยในเกมนี้ล่ะ และฉันก็คิดว่า พระองค์สนใจเรื่องนี้ด้วยเหรอ เอาล่ะมีบทเรียนที่เราเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้ คือเราคิดว่าพระเจ้าสนใจแต่ในเรื่องฝ่ายวิญญาณเหล่านี้เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานของเราหรือการไปโบสถ์ของเรา หรือว่าเราอ่านพระคัมภีร์มากแค่ไหนแต่ที่จริงแล้ว พระองค์ทรงสนใจคุณและในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำและไม่มีสิ่งไหนในชีวิตของเราที่เราจะขอให้พระเจ้าเข้ามาช่วยไม่ได้ มาค่ะมีใครได้ยินฉันไหม ฉันเรียกมันว่าการใช้ชีวิตกับพระเจ้า ทุกสิ่งที่คุณทำ คุณขับรถติดไฟแดงกับพระองค์ไปซื้อกับข้าวกับพระองค์ ทำความสะอาดบ้านกับพระองค์ คุณพูดคุยกับพระองค์คุณฟังพระองค์และคุณบอกพระองค์ ในสิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดบอกพระองค์เมื่อคุณต้องการคนปลอบใจแค่คุณคุยกับพระเจ้าทุกวัน เข้าใกล้พระองค์ให้มากเท่าที่คุณจะทำได้ ให้เรามาอ่านในพระธรรม ฮีบรูบทที่11ข้อ6อีกครั้ง แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่า พระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่คำที่สำคัญมากอยู่ตรงนี้แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง อย่างเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่แค่ไปโบสถ์ในเช้าวันอาทิตย์และนั่งหลับอยู่แถวข้างหลัง45นาที นั่นไม่ใช่การเอาจริงเอาจัง การเอาจริงเอาจังคือการทำงานในวันศุกร์ทั้งวันและหลังจากนั้น ก็มาประชุมสัมมนาเพื่อรับพระคำอีก และก็คงจะกลับมาในวันพรุ่งนี้อีกและยังไม่พออาจจะยังตื่นขึ้นมาและไปโบสถ์ต่อในเช้าวันอาทิตย์ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักพระคำ คุณ รักพระวจนะมาก คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแค่คุณมานั่งอยู่ในที่ประชุมที่นี่ ถ้าหากสิ่งที่ฉันพูดไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณเลย คุณก็ยังอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยการเจิมของพระเจ้า ลองคิดดูสิ ผู้เชื่อทุกคนที่นี่ได้รับการเจิม การเจิมของพระเจ้าเป็นเรื่องที่เราพูดถึงน้อยมากฉันได้ยินการสอนเรื่องการเจิมของพระเจ้าบ่อยมากในยุค 70 และ 80 และตอนนี้หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร การเจิมของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่ามาก มันเป็นการทรงสถิตและเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า ในชีวิตของเรา และเมื่อพระเจ้าทรงเจิมเราเพื่อให้เราทำบางสิ่ง มันก็จะทำให้สิ่งนั้นง่ายขึ้น มันจะง่ายขึ้น และทุกคนที่เป็นผู้เชื่อก็จะมี การเจิมในตัวเขา คุณก็กำลังนั่ง กับคนหลายร้อยคนที่ได้รับการเจิม มาค่ะ เราไม่ได้เหมือนคนที่หน้าบูดหน้าบึ้งเหมือนกับคนที่คุณทำงานด้วย หรือคนที่อารมณ์เสียเวลาขับรถ ที่เกิดอะไรนิดอะไรหน่อยก็อารมณ์เสีย แต่คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยคนที่เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ และเต็มไปด้วยการเจิม และฉันจะบอกคุณว่าคุณได้รับการอวยพรเพียงเพราะคุณได้มาอยู่ในบรรยากาศนี้ พระคัมภีร์บอกว่าการเจิมของพระเจ้าทำลายแอกออกจากคอของท่าน และนี่ก็เป็นคำอธิษฐานของฉันสำหรับ การประชุมนี้ที่การเจิมของพระเจ้าจะมีพลังมาก ที่โซ่ตรวนที่ผูกมัดคุณอยู่จะหลุดไป แอกทุกประเภท การเสพติด ทุกอย่างจะถูกปลดปล่อยออกไป ภาระหนักทุกอย่างก็จะหลุดออกไป เราไม่ได้เป็นนักโทษ เพราะพระเยซูได้มาและเปิดประตูเรือนจำและปล่อยให้เราเป็นไทแล้ว แต่เราบางคนที่ถูกขังอยู่นานแล้วโดยที่เขาไม่รู้ว่าจะออกมายังไง ใช่ไหม ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ฉะนั้นความเชื่อนั้นมีไว้สำหรับสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราเชื่อว่า มีอยู่จริงในโลกฝ่ายวิญญาณ และเมื่อคุณเดินหน้าที่จะเชื่อและรอคอยอยู่ในพระเจ้า สิ่งนั้นก็จะเป็นจริงในชีวิตของคุณในเวลาที่เหมาะสม อาเมนไหม สิ่งหนึ่งที่ฉันเรียนรู้ที่จะพูดและฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เราได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความเชื่อเท่านั้น แต่เป็นความเชื่อและความอดทน และฉันสามารถบอกคุณได้ว่า เมื่อคุณขอให้พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ คุณกำลังรอด้วยความเชื่อและเชื่อว่าคุณได้รับมันแล้ว มาระโกบทที่ 11 กล่าวว่าแล้วคุณจะได้รับ มันไม่ได้บอกว่าคุณจะได้รับเมื่อไหร่ และนั่นเป็นส่วนที่ยาก ทุกอย่างมีตอนเริ่มและตอนจบ และมันก็มีเวลาระหว่างกลางด้วย และฉันคิดว่าเราใช้เวลาเยอะมากในระหว่างกลางนี้ แต่ช่วงกลางไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงที่ยาก ถ้าคุณยังอยู่ในความเชื่อ ในเวลาที่รออยู่นั้น และสิ่งหนึ่งที่ฉันมักจะพูดระหว่างที่รอ ให้พระเจ้าทำบางสิ่ง ถ้าฉันเริ่มที่จะหมดกำลังใจคือ พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ และพระคัมภีร์ก็บอกเราว่าถ้าหากเราเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ เช่นถ้าคุณกำลังอธิษฐานเผื่อลูกของคุณที่กำลังมีปัญหาให้บอกว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ หรือสามีหรือภรรยาที่ยังไม่เชื่อและคุณอธิษฐานเผื่ออยู่ให้บอกว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ มาค่ะ หรือถ้าคุณมีปัญหาใหญ่มากในตอนนี้ที่คุณต้องการให้พระเจ้าช่วยคุณและคุณก็อธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยคุณให้คุณบอกว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ เอาล่ะเราต้องตื่นเต้นที่รู้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานเพื่อเราอยู่ อาเมนไหม คือถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็น หรือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ความเชื่อก็มีเพื่อสิ่งนั้นมีไว้สำหรับสิ่งที่มองไม่เห็น สำหรับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้คุณเฝ้ารอคุณเชื่อมั่น แม้ว่าเรายังไม่มีและมันยังไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่สิ่งนั้นกำลังเดินทางมาเพราะเราได้ขอและมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ โคโลสีบทที่1ข้อ4ในฉบับขยายความได้ให้ความหมายของคำว่าความเชื่อแตกต่างออกไปแต่ฉันก็ชอบมาก เพราะเราได้ยินเรื่องของความเชื่อของท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์คือการพักพิงความเป็นมนุษย์ของเราทั้งหมดไว้ในพระเจ้า ด้วยความเชื่อ และมั่นใจ ในฤทธิอำนาจสติปัญญาและความดีงามของพระองค์ การพักพิงความเป็นมนุษย์ของเราทั้งหมดไว้ในพระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงแต่ฉันมีบุคลิกบางอย่างที่แปลก การที่ฉันพักพิงการเป็นมนุษย์ของฉันทุกด้านในพระองค์ก็เป็นเรื่องดีและฉันก็หวังให้พระองค์ขัดเกลาในสิ่งนั้นออก วันนี้ฉันจะบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีความอดทนพอก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมารับฉันไหม เดฟพยายามจะช่วยฉันจัดผมด้านหลังให้ฉัน ฉันมี ขวัญอยู่ตรงนั้นแล้วผมของฉันก็จะแผ่ออกไป เขาก็เลยพยายามที่จะแก้ให้ เขาก็เลยเอาหวีออกมาพยายามหวีผมให้ฉัน แต่เขาก็ใช้เวลานานมาก ค่อยๆหวีผมให้ผมทุกเส้นอยู่ในที่ของมันแล้วก็บอกให้ฉันอยู่นิ่งๆและฉันก็บอกว่าเดฟนี่มันนานเกินไปแล้ว ฉันรออะไรไม่ค่อยเก่ง แต่ฉันรอพระเจ้าได้แต่ฉันรอคนอื่นไม่ได้ ฉะนั้นฉันคงต้องการการช่วยในความเป็นมนุษย์ของฉันในจุดนี้